โอ้โห เสียงดังแล้วก็กระเทือนมากเลยค่ะรถคันนี้หนักมากนะหนักมากๆกำลังเกรดอยู่นะคะทำให้ถนนเนี่ยเสมอ นี่ไปหัวมุมทางนู่นทางทิศเหนือแล้วอ้าวรถคันนี้ตามไป มาแค่คันเดียว ไปละ คันนี้ไปละ อ้าวถอย ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะเนี่ยค่ะ คนที่เขารับเหมาทำทางนะคะ ลำบากนะคะเนี่ยอ้าวสวนทางกันเร็ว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  อ้าวคันนี้มา บดให้แน่นค่ะ นี่ บดให้เนียนให้แน่น อ้าวถอยมา กระเทือนมากเลยค่ะ โอ้หนักหนักหนัก อ้าวคันนี้มาสลับกันไปสลับกันมา บดให้แน่นบดให้ละเอียดนะคะ นี่ค่ะเหยียบเข้าไปให้แน่นๆหน้าบ้านพี่นี่เองค่ะ อ้าววิ่งไปวิ่งมาบดไปบดมาค่ะ นี่เห็นไหม กลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ บดไปบดมาค่ะ ให้ละเอียดยิบยิบ คันนี้มาอีกอ้าว เสร็จแล้วไหม โอ้ไปแล้วเสร็จแล้วค่ะคันนู้น เอาละ เหลืออีกคันหนึ่งค่ะ นี่คันหนึ่ง วิ่งไปวิ่งมาบดไปบดมาแล้วเดี๋ยวก็เสร็จค่ะ ตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้ยี่ห้อมาจากเมืองจีนนะคะเนี่ยของจีนค่ะ อ้าวบดไปบดมาอ้าวเดี๋ยวก็แน่นเอง รถคันนี้บดให้เนียนเรียบค่ะ นะคะ บดให้เนียนให้เรียบ เหลือคันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ หัวมุมบ้านพี่อ้อยนี่เองค่ะ นี่ไร่ข้าวโพด อ้าวนี่เขาเทน้ำมันเพื่อให้ลื่นนะคะ นี่ค่ะ หยอดน้ำมัน ให้ล้อมันลื่น หน้าบ้านพี่ก็คงจะสวยขึ้นละค่ะ ตอนนี้นะคะ ลาดยางแล้วตอนนี้เขาก็จะมาลาดยางข้างหน้านะต้องรองบประมาณอีกแล้ว ถนนก็เริ่มแตกเยอะแยะเลยค่ะ แตกหมดแล้วค่ะหน้าบ้านเนี่ยไม่เหลือแล้วโถถนนปูนมันจะไปทนอะไร มันไม่เหมือนถนนยางมะตอยหรอก ยางมะตอยดีกว่าเยอะ มา เนี่ย แหมถ้าปูยางมะตอยซะตอนนั้น10 กว่าปีมันก็ยังอยู่ อยากได้งบประมาณเยอะไง ถนนปูนน่ะ มันแพงกว่า คนมันรับเหมาน่ะมันก็ต้อง อยากจะได้ส่วนเกิน เป็นเรื่องธรรมชาติ เขาเรียกว่าคอร์รัปชันแบบแยบยลที่สุด <laughs> อันนี้ รถบดแน่นค่ะเนี่ยค่ะ บดให้แน่นๆเลยบดให้เรียบ รถเยอะค่ะตอนช่วงเช้า วิ่งเยอะแยะ จะเสร็จแล้วค่ะ ถนนลาดยางนะคะ เอาละ จะเสร็จแล้วค่ะ เรียบแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเอาละ พนักงาน กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วค่ะ